คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธ ที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2566 กับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับที่แอดมินได้บูชามาจากวัดตะโกนะครับอำเภอภาชีนะครับจังหวัดอยุธยาก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีปู่หลวงพ่อรวยพันล้านนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันนะครับแอดมินก็จะจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แค่ไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับยิ่งจะดีนะครับ ก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 15 มีนาคม พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวง พ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดเรียบร้อยขอโชคเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปหลวงบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านไปด้วยกันนะครับลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมี หลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่15มีนาคมพ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเถิดสาธุครับผมเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้าไปรับชมได้เผื่อความเห็นตรงกันนะครับก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นนะครับถ้าชื่นชอบ นะครับ ขั้น1 2ขั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับเลขธูปบารมีนะครับหลวง พ่อรวยพันล้านนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆนะครับคลิปต่อไปที่แอดคิมมานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ